大家好，我叫李老师，我是一年一班和二年一班的班主任。สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูณัฐรินีนะคะ หรือหลี่เหล่าซือนะคะ เป็นคุณครูสอนวิชาภาษาจีนนะคะ ประจำชั้นห้องป.1/2 นะคะ แล้วก็ป.2/2 นะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงโรคระบาด Covid 19 นะคะทำให้ทางโรงเรียนนะคะ ยังไม่สามารถเปิดเทอมได้นะคะ ก็คือต้องเลื่อนไปเปิดวันที่ 14 มิถุนายนนะคะ ในเบื้องต้นนะคะ ทางโรงเรียนนะคะ ก็เลยมีการจัดคลิปสอนออนไลน์ขึ้นมานะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะ ได้เรียนล่วงหน้าก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเปิดเทอมเนี่ยจะได้มีความพร้อมในการเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับชั้นป.1 นะคะ เราซื้อเนี่ยยังไม่เคยเจอนักเรียนนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะ เรียนกันได้แน่นอนนะคะ ทางเราเนี่ยได้จัดทำคลิปง่ายๆขึ้นมานะคะ ก็คือเป็นคลิปการนับตัวเลขนะคะ แล้วก็มีการทำสัญลักษณ์มือเล็กน้อยให้ทำตามนะคะ แล้วก็เป็นคลิปสอนเรียก คนในครอบครัวแบบง่ายๆนะคะ ส่วนป.2 ก็จะเป็นการนำคำศัพท์เนี่ยในบทเรียนที่เราจะต้องเรียนเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยมาเรียนรู้ก่อนนะคะ แล้วก็จะมีคำศัพท์เพิ่มเติมเนี่ยเสริมเข้ามาได้เลยนะคะ ส่วนงานที่จะมอบหมายให้นะคะ ก็จะไม่ได้มีการเขียนหรือว่าการคัดอะไรนะคะ ก็จะเป็นการให้นักเรียนเนี่ยจำตัวเลขที่เรียนไปจำคำศัพท์ที่เรียนไปนะคะ ถ้าจำได้แล้วก็ให้อัดคลิปอ่านหรือพูดคำศัพท์นั้นๆนะคะ ส่งมาให้ทางเราซื้อนะคะ ที่ไลน์ส่วนตัวดูได้เลยนะคะสำหรับเรื่องหนังสือเรียนนะคะ เราซื้อยังไม่ได้แจกให้ทั้งป.1 แล้วก็ป.2 นะคะ เพราะว่าอย่างของป.1 เนี่ยเราซื้อจะต้องตั้งชื่อก่อนนะคะ ตั้งชื่อเป็นภาษาจีนก่อน แล้วก็พิมพ์ออกมานะคะ ทั้งชื่อไทยชื่อจีนนะคะ เลขที่ภาษาจีน ห้องภาษาจีนอย่างเงี้ยค่ะ ห้องชั้นป.1/2 เนี่ยเรียกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พิมพ์แล้วก็แปะให้ในหนังสือนะคะ ทั้งหนังสือเรียนแล้วก็หนังสือแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็สมุดก็เช่นกัน เราซื้อก็ต้องเขียนชื่อให้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะแจกให้ตอนเปิดเทอมเลย ส่วนป.2 ก็เหมือนกันนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ยทำไมถึงไม่มีหนังสือภาษาจีนนะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมมาแจกให้ ส่วนเรื่องการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยคลิปเนี่ยถ้าไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่าสอนเร็วไป หรืออยากจะให้เพิ่มเติมส่วนไหนเนี่ยสามารถไลน์ส่วนตัวมาถามเราซื้อได้เลยนะคะ ก็เราซื้อก็จะเอาเข้าที่ประชุม แล้วก็เราก็จะช่วยกันปรับปรุงคลิปให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะโรคระบาดร้ายแรงอยู่นะคะ ระบาดหนักมาก เราซื้อก็ขอให้ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพนะคะ ระวังตัวนะคะหมั่นล้างมือสวมแมสนะคะ แล้วก็ ไม่ไปพื้นที่เสี่ยงแล้วกัน แต่ว่าจริงๆแล้วตรงไหนก็เสี่ยงอะเนาะ แล้วถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเราได้เจอกันตอนเปิดเทอมแน่นอนนะคะ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราซื้อก็ ไปก่อนนะคะ พูดถึงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปการเรียนการสอนออนไลน์คลิปหน้าเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ再见。
จริงๆนะ ประมาณอย่างนี้ครับ ทีนี้เรามาฝึกการอ่านออกเสียง แล้วก็ฝึกการใช้สัญลักษณ์มือกันดีกว่าเนาะ ตัวที่1ครับผมจะอ่านว่า อี ก็คือ 1 ออกเสียงตามนะ อี 1ครับ ชูนิ้วอย่างนี้ อี 1 ถัดมาหมายความว่าเออเออแปลว่า2ครับ ถัดมาซานแปลว่า3ครับ แล้วก็ถัดมาชื่อแปลว่า4อู่5ลิ่ว6ชี้ก็คือนิ้วชี้นิ้วกลางแล้วก็นิ้วโป้งประกบกันเป็น7ครับปา8อย่างนี้จิ๋ว9แล้วก็จะเป็น十十ก็คือ10หรือว่าเราจะทำสัญลักษณ์แบบนี้ก็ได้กำหมัดแล้วแบบนี้ก็คือแปลว่า10เหมือนกัน โอเคเรามาฝึกอ่านออกเสียงกันแล้วก็ทำสัญลักษณ์มือไปพร้อมกันครับ ตัวแรกอี 1二 2三 3四 4五5六6七7八8九9十10หรือว่า十10อย่างนี้ครับ
นี่ฮาว ไอถึงเนี่ย อีหนึ่งเออสองสันสาม四สี่五ห้า六หก七เจ็ดอี八แปด九เก้า十10จะ一ฮาวอีหนึ่งเออสอง三สาม四สี่五ห้า六หกสี่七เจ็ด八แปด九เก้า十10อะไรอย่าง อีหนึ่งนี่คำอีหนึ่งเออสองสามสาม四สี่五ห้า六หกสี่七เจ็ดปลาปลาแปดจิวเก้าซื้อ10ซื้อ10เลยนี่再见。你好，一หนึ่งเอสองสามสาม四สี่五ห้า六หกสี่เจ็ดปลาแปดจิวเก้าสี่10再见。你好，一หนึ่งเอสองสามสาม四สี่五ห้า六หกสี่เจ็ดปลาแปดจิวเก้า四10再见，再见。